สวัสดีครับ วันนี้คุยลุยเดี่ยวนะครับ ก็เป็นวาระพิเศษครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานสงเคราะห์บ้านสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ของการล่องใต้ครับในการมาเยี่ยมเยียนมาการพูดคุยกับคนทำ
คือไหมครับอยู่ตรงนี้
การทำงานของกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ กับ กลุ่มผู้ด้อยโอกาสที่ได้ชื่อว่าผู้ไร้บ้านครับ เป็นสถานสงเคราะห์หนึ่งครับที่น่าสนใจในกระบวนการเรียนรู้และดูแลคนด้วยความ เหน็ดเหนื่อยครับ ต้องมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กันครับเรามาดูกันครับเผื่อเราจะได้ไปคุยกับใครในนี้บ้าง กาด
เพราะว่าลงเรือมันติดเชื้อ HIV บางคนนะครับ
อือฮึ
เราก็คือไม่ได้อยู่ตรงนี้แต่ส่วนมากก็คือปัญหาครอบครัวครับครอบครัวอย่าร้างกันครอบครัวแตกแยกครอบครัวไม่ความอบอุ่นกันเพราะฉะนั้นพอลูกเติบโตขึ้นมาใช่ไหมครับก็ไปหาสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับไม่มีใครคอยดูแลเราชักตรงนี้ครับ กลายเป็นว่าสังคมต้องรับภาระตรงนี้เยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือญาตินำส่งโรงพยาบาลสวนสรานรมย์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลจิตเวชโดยตรงนะครับพอส่งรักษาแล้วพอรุ่นพ่อแม่เสียหมดพี่น้อง ก็ไม่รับกลับ
อืม
สุดท้ายแล้วสังคมก็ประสานผมมาส่งที่นี่
เป็นเหมือนกันทั่วประเทศเลย
เหมือนทั่วกัน
ปัญหาเดียวกัน
เคสเดียวกัน
แต่ก็แนวโน้มนะครับพี่แนวโน้มจะ เยอะตอนนี้เข้าคิวไว้อะ
จะเยอะขึ้น
ตอนนี้เข้าคิวมีญาติประมาณ50คนนะครับตอนนี้ที่ผมรอชะลอไว้ตอนนี้ครับ
ก็ เวลาที่เป็นสมองด้วยนะ
จิตใช่ไหม
หลังปี 60 นี่จะเยอะขึ้น
จะเยอะขึ้น
เพราะว่าคนแก่เพิ่ม
ครับผมเนี่ยเขาต้องคือคนเพิ่มไม่ว่าผู้ป่วยเพิ่ม
พอคนแก่เพิ่มผู้ป่วยก็เพิ่มตาม
แต่ว่าให้เจ้าหน้าที่เพิ่มมาบ้างนะเพราะแต่ละวันคือจะลดนะครับลดไม่มีแล้วครับ
นั่นแหละ วันที่ประชุมกัน
วิทยาเขตปัตตานีเนี่ยม.สงขลาเนี่ยไปเจอเขาพอดีเขาเป็นนักศึกษาแพทย์ใช่ไหมเขาคุยเนี่ยภาษายาวีได้ก็ตกลงได้
อืม
ส่งกลับบ้านนั่น เป็น20 ปีเลยนะ
โอ้
คือนักสังคมเราก็ถามคือถามเขาพูดอะไรไม่ได้คือเขาพูดได้ยาวีอย่างเดียวแล้วทีนี้ นั่นแหละคือข้อด้อยของเราก็คือเราไม่มีล่าม
โอ้โห
ไม่มีล่าม
แต่จริงๆเราก็นี่เหมือนอย่างนี่กรณีที่เราก็พยายามหาล่ามมานะถ้าว่าพูดอะไรไม่ได้คือของเราถ้าพูดภาษาอังกฤษได้มันก็โอเคเราก็หาได้เ
วันก่อน
อืม
นี่ยอย่างกรณีเป็นพม่าเราก็เอาล่ามในนี่มา
มันในมองนะไปมองนะมองมันมาทำงานเขาล่อมาทำงานเสร็จพอไม่ได้ก็เขาเท่าแก่ไปทิ้งในสวนปาล์มสวนยางเนี่ยตำรวจก็มาส่งเราแทนที่ว่าจะส่งโรงพยาบาลก่อน
มันก็ไม่ยอมพูด แทนที่ตำรวจก็จะมีอำนาจส่งเลย
อืม
ตรวจว่าในจิตเวชหรือว่าป่วยทางกายใช่ไหมครับมาส่งที่เราตอนแรกก็ไม่พูดไม่คุยพออยู่ไปเราให้ความไว้วางใจคุ้นเคยเขานะเขาก็ขึ้นค่อยออก
คนแล้ว เขาก็ค่อยๆออกมาเอง
เอาอย่าง ก็ คุยกันไปแล้วนะครับบรรยากาศการพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการ ของคนทำงานกับเรานะครับ ฟังแล้วก็เห็นอกเห็นใจคนทำงานนะครับ เราคงจะต้องพยายามสะท้อนเรื่องราวเหล่านี้ให้กับ สังคมได้รับทราบครับว่ามันยังมีข้าราชการมีพนักงานของรัฐที่ยังตั้งใจทำงานกับ กลุ่มคนที่หลายๆคนหวาดกลัวหรือว่าละเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอื่นๆกันครับเข้าใจว่ามันยังมี ภารกิจยังมีงานที่หนักๆหลายๆคนครับที่เราไปดูเห็นว่าเดี๋ยวจะไปดู เขาจะทำแผลผู้รับบริการนะเป็นแผลกดทับนะเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็เราจะไปดูบรรยากาศรอบๆกันครับว่าเขาอยู่เขากินกันยังไงนะครับไปดูกันครับ
นั่นแหละเหมือนกัน
คือ เรายังทำไม่ได้แต่เขาทำได้นะ คนผู้ป่วยหลายๆคนทำได้
เขาไม่ได้เร็วเหมือนเราเขาไปเรื่อยๆไง
เราใจร้อน
ไม่เขาก็จะฝึกสมาธิ ใน
ได้
ไปไม่ไหว
แล้วเขาจะรู้ด้วยว่าโดนแล้วเขาจะไม่ขี้โกง
เนี่ยเขาไม่ขี้โกงถ้าคนปกติ
ใช่
ส่วนมากก็จะช่วยเหลือตัวเองไม่ก็ได้เขาก็เป็นแบบเนี้ยเขาก็ทำ
ใช่ อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่นะฮะ
เอา อันนี้ประมาณ60น่าจะประมาณ60
อืม
และทีนี้ปกติเมื่อก่อนนั้น ถ้าแผลไม่มากก็คือเคลื่อนย้ายไปทางฝั่งโน้น
ใช่นี่เดินไม่ไหวแล้วแหละ
ครับอันนี้มันไปไม่ไหวพอไปไม่ไหวก็
เราก็ต้องลงมาหา
ต้องลงมาหา
เราต้องมาหาปัญหา
ต้องมาหาปัญหา
ใช่
ต้องแก้
ไม่แล้วนทีก็ไปกันนะบุคลากรนะไม่ใช่ไม่มีคุณภาพนะแต่มันขาดการสนับสนุนนะ
อืม
ก็อย่างเรื่อง
เนี่ยพูดถึงพยาบาลวิชาชีพพวกเนี้ยเขาน่าจะลงมา
มันก็
คือมีครับลงมาทำงานให้ตัวเองได้บรรจุแล้วก็ย้าย
ถูกต้อง แน่นอน
นั่นแหละบรรจุเสร็จแล้วก็ย้าย6 เดือนก็ย้าย
เนี่ยอยู่มากี่ปีแล้วนี่ก็ อยู่อย่างนี้แหละคืองานเนี่ยทำหมดทุกอย่าง
งานเอาสู้ทุกอย่าง
อย่างกรณีที่เราไปต่างจังหวัดนี่ก็ต้องทิ้งงานนี่นะ
คือ เขาอะต้องการคนผู้ป่วยแต่เขาต้องการคนที่ มี ความชำนาญสูง
แล้ว
เทคนิคอ่ะ
ผู้ป่วย
แกคนที่ไหนคนใต้ไหม
อันนี้นายกิมมุยไม่ทราบสกุลเนี่ย
นี่แหละที่ว่าคนจีนที่จะมีปัญหาเรื่องไอ้นี่13 หลักด้วย
แต่น่าจะเป็นคนจีน
อืม
กิมมุยไม่ทราบสกุลน่าจะเป็น
คุยกันยัง
ที่คุยกันเมื่อกี้นะ
สื่อสารแกก็ยังให้ข้อมูลไม่ชัดเจน
ครับ แกพูดไม่ได้ด้วย พูดไม่ได้ด้วย
นี่เราเผื่อใช้เยอะไม่ก็ได้มีเวลาล้างแผลเพราะว่า
นะ
มันปกติเขาจะไม่ให้เอาแอลกอฮอล์ล้างแล้วนะคือว่า
มันแผลมันตาย
แผลมันตาย
ต้องเอาอันนี้แหละ
ตรงนี้แหละ
ผสมกับไอ้นี่แหละ
เอาเบตาดีนผสมกับไอ้ normal saline
น้องว่าเรื่องยาเรื่องอะไรนี่รู้เรื่อง
มันจะรักษาคือแผลมันจะเรียกเนื้อได้
ครับมันเรียกได้
ตอนนี้ไอ้พวกที่ไม่
อันนี้คือผู้ป่วยที่
ต้องการทุเรียนมันไปนานเยอะแล้ว
ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ก็จะช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยคนอื่นๆด้วย นี่กำลังเอาอาหารไปให้นะคะ
สร้างรายได้ให้กับสงบพวกคล้ายๆกับคนปกติ คือเขาไม่ได้มีอาการทางจิต
ฟื้น
ก็ เนี่ยมาจากอีสาน ในหน้าที่ก็ช่วยอันดับ
ส่วนใหญ่ที่มาจาก
ส่วนใหญ่เนี่ยหลักๆเลยตอนนี้ก็คือนครจะเยอะ
และที่มาจากอีสานใช่ไหม
อีสานนี่เกือบทุกจังหวัดจังหวัดละคนสองคน
ครับก็ ผ่านไปนะครับสำหรับ การมาดูการมาคุย ให้กำลังใจครับสำหรับ สถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งภาคใต้นะครับบ้านสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ในฐานะคนทำงานกับคนไร้ที่พึ่งด้วยกันนะครับมูลที่อิสรชนเองก็ ให้กำลังใจครับให้กำลังใจคนทำงานทุกท่านครับโดยเฉพาะคนที่ต้องอยู่กับสภาพ แวดล้อมที่ค่อนข้างจะกดดันกันเองนะครับแต่ว่าทุกคนดูยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับทุกคนดูมีความตั้งใจในการทำงานและทุกคนทำงานด้วยใจครับสิ่งที่สังคมจะช่วยได้นะครับก็เป็นเรื่องราวการให้กำลังใจเป็นเรื่องราวของการนำโอกาสเหล่านี้นะครับมาแบ่งปันกับ คนทำงานครับก็ลองดูครับช่องทางการติดต่อของบ้านสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชเราก็จะพยายามขึ้นให้นะครับลองติดต่อเขาเข้ามาครับเป็นอีกบ้านหนึ่งที่น่าสนใจและเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่คนในจังหวัดภาคใต้ น่าจะลงมาให้กำลังใจบ่อยๆครับวันนี้คุยลุยเดี่ยว ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันในจังหวัดต่อไปครับสวัสดีครับ